ให้พร
แม่ให้พรปีใหม่
กูให้พรปีใหม่ติ น้องเอ๋ย ลืมแล้วเหรอเก่า
โอ้ย โอ้ย มันเป็นของเอง
เออ น้องบอล
ให้พร
จ๋าบอล พี่ขอนอนน้องบอลจะได้ไหม
นี่ติพรปีใหม่
ขอพรน้องบอลได้ไหมไง
โอ้
ย ให้สุขเจริญ สุขมีความสุขกักๆ เด้อล่ะเด้อ
สาธุ สาธุ สาธุ
ให้แม่อายุมั่นขวัญยืนแน่
อ๋อ คุณแม่ คุณแม่ก็ต้องกินข้าวหลายๆ
อันนี้แหละ
สิได้อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรลูกๆ หลานๆ นั่นตั๊ว ผู้เฒ่าต้องดูแลตัวเองนำ
เออ ก็นั่นน่ะ
บ่แม่นกินแต่เหล้า จ้า
สุดยอด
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 โอ้ย
ฮะ
โอ้ยเอ้ย
ว่าไงคะ
เจริญเจริญเด้อลูกเด้อ ให้ร่ำร่ำรวยๆ เด้อ มาเบิ่งยายเสากับยายเสียนเด้อลูกเด้อ
สาธุ เดี๋ยวสิไปอยู่
นอดีนอดิงดองแนงนอดีนอดิงดอง ดาดีได้ได้ดีได้ดองดิง
ไป